นายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมศูนย์บัญชาการกองกำลังผสมทางทะเลนะครับพร้อมยืนยันว่าไทยนั้นให้ความสำคัญกับความร่วมมือเพื่อป้องกันภัยคุกคามทางทะเลพร้อมกันนั้นยังได้แสดงความพอใจกับการสำเร็จในการเดินทางเยือนราชอาณาจักร Bahrain โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานครับ
การเดินทางเยือนราชอาณาจักร Bahrain ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีวันสุดท้ายได้เดินทางไปเยี่ยมชมและรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับภารกิจและบทบาทของศูนย์บัญชาการกองกำลังผสมทางทะเลซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่าง ยี่สิบหก ประเทศในการรักษาความมั่นคงทางทะเลต่อต้านการก่อการร้ายและโจรสลัดในน่านน้ำตะวันออกกลางและแอฟริกาซึ่งเป็นเส้นทางผ่านของสินค้าพลังงานที่สำคัญที่สุดของโลก โดยกองทัพเรือไทยได้จัดกำลังเข้าร่วมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปัจจุบันทหารเรือไทยได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกองกำลังเฉพาะกิจผสม หนึ่งห้าหนึ่ง ภายใต้กองกำลังผสมทางทะเล เพื่อปฏิบัติภารกิจปราบปรามโจรสลัดระหว่างเดือนมีนาคมถึงมิถุนายนปีนี้ ซึ่งนายกรัฐมนตรียืนยันว่าประเทศไทยจะสนับสนุนและให้ความร่วมมือในการปฏิบัติภารกิจของศูนย์อย่างต่อเนื่องเพื่อทำให้เกิดความมั่นคงทางทะเลอย่างแท้จริง จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปเยี่ยมชมเขตอุตสาหกรรมและโครงการก่อสร้างบ้านพักผู้มีรายได้น้อย นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้ไปกล่าวสุนทรพจน์เปิดการประชุมคณะนักธุรกิจไทย Bahrain เพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างภาคเอกชนของทั้งสองประเทศโดยระบุว่าขณะนี้ศักยภาพทางเศรษฐกิจของไทยมีความเข้มแข็งและได้เปรียบทางการแข่งขันเพราะแม้ว่าไทยต้องประสบกับอุทกภัยครั้งใหญ่เมื่อปีที่แล้วและทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศยังคงสูงถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ และคาดว่า จี ดี พี ของประเทศในปีนี้จะอยู่ที่ประมาณร้อยละ ห้าจุดห้า ถึง หก โดยรัฐบาลยังมีนโยบายที่จะใช้งบประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานใน ห้า ปีข้างหน้าที่สำคัญไทยยังมีนโยบายที่เอื้อต่อการลงทุนด้วย ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีเห็นว่าการเดินทางเยือนราชอาณาจักร Bahrain ครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเพราะนอกจากจะเป็นการเปิดตลาดการค้าใน Bahrain แล้วยังสามารถใช้ Bahrain เป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าของไทยไปยังกลุ่มประเทศตะวันออกกลางได้ด้วยโดยเฉพาะสินค้าทางการเกษตรประเภทข้าวผลไม้ไก่แช่แข็งและอาหารฮาลาลโดยในปลายปีนี้จะมีการจัดประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในระดับผู้ปฏิบัติตามกรอบ เอ็ม โอ ยู เพื่อเร่งรัดและแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆให้หมดไป
แล้วก็สิ่งที่เราจะได้ประโยชน์นอกเหนือจากการที่เราได้มีการเยือนได้ประโยชน์ระหว่างประเทศไทยกับบาห์เรนแล้ว ประเทศบาห์เรนก็ถือว่าเป็นประตู สู่ตะวันออกกลางประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะกลุ่มซาอุดีอาระเบีย ซึ่งเราเองจะเราจะได้มีโอกาสในการเปิดตลาดในกลุ่มประเทศตะวันออกกลางอื่นๆด้วย ครั้งนี้เราได้รับความร่วมมือจากทางด้านของรัฐบาลบาห์เรนมาก ซึ่งทางนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้กระทรวงอื่นทุกกระทรวงนะคะในแง่ของความสัมพันธ์เนี่ยในการสานต่อและเร่งรัดในปัญหาต่างๆ และรวมถึงการที่อาจจะต้องนำปัญหาเก่าที่เคยตกค้างอยู่หรืออุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับการลงทุนหรือนักธุรกิจที่ผ่านมาโดยเฉพาะกลุ่มของธุรกิจก่อสร้างก็คงจะนำปัญหาต่างๆที่นักธุรกิจไทยประสบมาช่วยกันร่วมกันในการแก้ไขปัญหา
ในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปเยี่ยมชมมัสยิดเอลเฟดซึ่งถือเป็นหนึ่งในมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในบาห์เรน สามารถรองรับผู้แสวงบุญได้ถึง เจ็ดพัน คนต่อวัน อีกทั้งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีสถาปัตยกรรมงดงามแบบบาห์เรน ภายในมัสยิดปูพื้นด้วยหินอ่อนจากอิตาลี พรมจากสกอตแลนด์ และโคมไฟจากออสเตรีย ซึ่งถือเป็นจุดเด่นของมัสยิดแห่งนี้ ขณะที่ตัวมัสยิดมีตัวอักษรประดิษฐ์เก่าแก่ที่เรียกว่าคูฟิกเขียนอยู่และยังมีห้องสมุดแห่งชาติภายในมัสยิด เพื่อให้ประชาชนสามารถไปใช้ประโยชน์ได้ด้วย จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปท่าอากาศยานนานาชาติกรุงมานามาเพื่อเดินทางต่อไปยังกรุงโดฮา รัฐกาตาร์เพื่อเยือนอย่างเป็นทางการ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน